อ๋อดอก
วันนี้เราอยู่ที่ขุนวาง
เอวอไทยกำลัง
แล้วกล้องไงไงไง
โอ้เขาปลูกดอกสวยอะ
กล้องหมดแล้ว
ดอกอะไรไม่รู้ แต่รู้ว่าสวย
ไว้
อืม โอ้สวยสวยเลย
ไปบังหลอดไฟกันไปยืนอยู่หน้าหลอดไฟกัน ไปอยู่หลังหลอดไฟ หนึ่งสอง
บรรยากาศดีดีอ่ะ โอ้ยเสียดายซากุระยังไม่บาน ซากุระบานนี่คงจะสวยน่าดูเลย บรรยากาศเหมือนเมืองนอกเลยเนาะ สัก เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้ากันครับ ไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไร ที่นี่เขาปลูก ดอกขายปลูกดอกเก่งด้วย อืม นี่ข้างหน้าเป็นดอกสีขาว อ๋อ ดอกนี้ชื่ออะไรนะ ชื่อดอกคัตเตอร์หรือเปล่าไม่รู้ แต่คุ้นๆ ที่เขาใช้จัดดอกไม้อะเนาะ อืม บรรยากาศคือเลิศมาก ที่นี่เมืองไทย สุดยอด
เนี่ยมองวะเนี่ยเปียนี่เขาปลูกดอกไข่ตัวเบิร์ดไฟตัวมะขาม
แล้วนี่ดอกอย่างเนี้ย
นี่ไง อันนี้เป็นแหมดอกอันนี้เป็นสีสีเหลือง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดอกอย่างอะ
อะไรอย่างวะลืมไปเลย เป็นห้องอะไรวะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ The แม่วินคอฟฟี่ ร้านบรรยากาศดีครับ อ๋อ
แต่ว่า อ่า
ไปไหนนะตั้งใจ มันมาไทยตั้งใจ ไทยไปเหมือน
นี่ Yeah. But make the head up there, right? Five minutes later.
อันนี้อันนี้คือลูกอย่างอะคะ
แค่คูเบอรี่ครับ แค่คูเบอรี่
แค่คูบูรี่
เออ
ขายกล่องเท่าไหร่คะเนี่ย
ไปก่อนี่ประมาณสัก จะได้ดีฮะก่อเศร้าบาทอะฮะ
สาบาทอ๋อ
แซซี่แหละ
อ่า ก็เลยคิดเราบ้างหรือเราก็
แซซี่โคกาโลเนี่ย
โอ้เราแพ็คใส่กล่องเลย
เออถ้าสุโขการนี่แปลกอะ
ก่อนละห้าสิบนะโคกา
อ๋ออ๋ออันนี้ไปส่งโครงการหลวง
อันนี้สุโขการหลวงของโครงการหลวง
โครงการหลวงขายห้าสิบบาท
อืม
อ๋อ จะเป็นแบบนี้ มันจะคล้ายๆเออคล้ายๆมะเขือเทศเลยอ่ะ อ่ะ
พันธุ์เดียวกัน
ในขอขอขอหยิบมาลูกนึงเนาะ อืมเป็นแบบนี้
ถ้าถ้าถ้ามันถ้ามันแก่แล้วก็หวาน
เหมือนมะเขือเทศอะรสชาติเปรี้ยวๆแต่แต่รสชาติ
อืมแต่ถ้ามันสุกแล้วก็หวานมาแก่น
อ๋อ บางลูกก็หวาน อืม โอเค